วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ สาเหตุของรถตระกูล
อันที่เรา
Click Scoopy i นะครับที่เวลาสตาร์ทแล้วจะมีเสียงดังกริ๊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 งนะครับ
ประกอบ เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยแน่นไหม
CYmoto มือดำทำเอง
สาเหตุก็คือเจ้าตัวเฟืองสตาร์ทเนี่ยนะครับซึ่งจะมีฝาครอบอยู่ตรงนี้นะครับ
แน่นนะ
ใช้งานไปนานๆนะครับแล้วบูชมันหลวมนะครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
ทั้งบูชของตัวเฟืองและตัวฝาครอบเอง
ตัวนี้
พอมันหลวมปุ๊บเจ้าตัวเฟืองสตาร์ทนะครับที่จะเป็นเหมือนกับลูกกระสวยนะครับ ที่จะวิ่งออกมาขบกับเฟืองตัวที่เราเห็นตรงนี้นะครับ มันตกลงมาชนกับเฟืองนะครับ ชนกับเฟืองลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะถ้าเจ้าตัวเฟืองสตาร์ทลงมาชนกับเฟือง
นี่ โดนไหม
ในขณะที่เครื่องยนต์ติดหรือเวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วเฟืองตัวนี้หมุนนะครับ มันก็จะขูดกันนะครับแต่อันนี้นี่คือเป็นอันที่
นี่ครับมันจะเฉียดแล้ว ตรงนี้มันไม่โดนแล้วครับ มันไม่โดนแล้วนะครับ
ระยะห่างมันยังได้อยู่นะครับเห็นไหมระยะห่างมันนิดเดียวนะครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งนะ
พอเฟืองสตาร์ทตัวบนมันตกลงมาปุ๊บมันก็จะขูดเลยนะครับ
ตัวที่จะ
อีกตัวหนึ่งที่จะ
ประกบลงไปตรงนี้
เป็นสาเหตุเหมือนกันก็คือนี่ฮะตัวแผ่นยางที่ไว้
นะครับ มันจะมีเดิมจะมียางรองนะครับ
อัด
เรา
ตรงฝาครอบของเจ้าตัวเฟืองสตาร์ทนะครับถ้าเกิดว่าแผ่นยางมันสึกหรือว่ามันเสื่อม
หาอะไรก็ได้ครับยางแผ่นยางยางในก็ได้ครับตัดยางใน แปะลงไปนะครับโอเค
มันแข็งมันก็จะทำให้เจ้าตัว
ลองดูแล้วครับ
ฝาครอบเฟืองสตาร์ทตกลงมานะครับ ขูดจนเป็นเสียงดังได้เหมือนกันครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่าง ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe แชร์ได้ครับผม